ขออภัยด้วยนะคะ
โมเมและน้องพลอยสาวสวยอินฟลูเอนเซอร์ผู้ติดตามหลาย
การจังหวัดนครนายก ท่านธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว ดิฉันนางสุดาเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเกษตรนครนายก ปี 2568 งบประมาณพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงการบริหารจัดการการประชุมและกลุ่มเกษตรกร ผู้ผลิตสินค้ารับการรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือเกษตรแปรรูป นอกจากนี้ยังมีแหล่งไม้ดอกไม้ยกปี 2568 ในระหว่างเขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ประชาสัมพันธ์สวนจำนวน 85 องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุม
ประมาณการว่าได้แบบสัก4รุ่นนะครับแต่ปีนี้อากาศอำนวยนะครับมีถึง8รุ่นในบางสวนนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3นะครับก็จะมีปริมาณภาคเอกชนก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะครับในช่วงของมีนาคมเนี่ยซึ่งเป็นล็อตที่3ซึ่งจะเป็นสินค้าทางด้าน เกษตรเนี่ยโดยเฉพาะมะยงชิดมะปรางหวานเนี่ยออกมาเป็นจำนวนมากที่สุดเลย นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าการผลิตของเราเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยนะครับก็จะมีการเฝ้ารอนะครับผลผลิตนะครับเหมือนที่เรา
5 4 3 2 1และงานเกษตรนครนายกประจำปีพุทธยกได้เริ่มขึ้นแล้วนะบัดนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ สุดยอด mini heart หน่อยค่ะท่านคะโอเคน่ารักค่ะ สื่อมวลชนเก็บภาพเลยนะคะ อันนี้คือ ชนะเลิศเลยใช่ไหมถูกต้องค่ะ ค่ะรับเกียรติบัตรเสร็จรับโล่เสร็จเดี๋ยวขยับมาด้านหลังเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะโอ้เก่งไม่แพ้กันเลย ค่ะรับมอบเกียรติบัตรนะคะ นี่คือสุดยอดนะคะสำหรับการประกวด ค่ะรับมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลนะคะ รางวัลชนะเลิศเนาะ
เตรียมชุดมาเลยแบบว่าอย่างสวย่
นี การถ่ายรูปกับท่านประธานในพิธีของเราค่ะ
และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดมากประเภทกิ่งพันธุ์
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
ต่อไปนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
กดไลค์เล
กดไลค์ค่ะ
ย โอเคสื่อมวลชนเก็บภาพค่ะขอท่าชูหมัดหน่อยค่ะพลังของเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก
ร่วมแรงร่วมใจนะคะทำให้เกิดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
หนึ่งสอง
ทีนี้หนึ่งเราจะนับให้สัญญาณหนึ่งสองให้เท่หน่อยนะคะเราจะมีภาพเป็นไฟล์วิดีโอเฮ้ ค้างไว้ค่ะค้างไว้ค่ะค้างไว้เย้ นี่คือพลังนะคะของ
ไปด้านขวามือของท่านผู้ชมเอง
ค่ะแม่
แล้วก็มีนี่ค่ะกลุ่มบริการพยาบาล
เตรียมตัวเลยเก็บของเลยเดี๋ยวได้ทำการแสดงกัน สาวหน่อยสายอินฟลูเอนเซอร์สาวสวยรู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหม รู้จักไหมคะ รู้จักอันดับแรกภาษาอังกฤษ
กำลังกายความสวยความงามท่องเที่ยว ก็ถ้ามีคนจ้างที่พลอยเปียดานี่คือช่องทาง
โอเค